สวัสดีครับฟอร์ด
อ๋อแค่คือหุ่นยนต์
เราเออเราจะมาทำยำกุ้ง
<laughs> ต้ม
ยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งครับ
ต้มยำกุ้งน้องมีอะไรใส่บ้าง
ใส่กุ้ง
ใส่กุ้ง ไหนกุ้งอ่ะ
นี่
โอ้โห มีกุ้ง
นี่ครับ
อือหือ
หั่นกุ้งเลย เออ กับกับ
หั่นกุ้งแล้วใส่อะไรบ้าง
โอ้โห โอ้ ไม่ใช่พัง โอ้ หั่น
ก็ทำครับทำข้าวเสร็จหรือยังครับ ไก่เสร็จแล้ว
ก็เสร็จแล้วครับ
ว้าย
มันแน่นนะ
ทำเสร็จหรือยังหิวข้าว
มันแน่นนะ แน่นเกิน
ก็หั่นนี่
นั่นไงออกแล้ว
ไม่หั่นมือ โอ้ยไม่เข้าใจ หิวข้าว เร็วเร็ว ช่วยผมยกมือครับช่วยครับ
ก็ใส่กุ้งใช่ไหม แล้วก็ใส่เห็ดเหรอ เห็ด
เออ
ผมคงขอครับ
ใส่อะไร
ใส่อะไรอีก
ผมแล้วก็
มีอะไรอีกอ่ะ <laughs> ใส่มะเฟืองด้วยเหรอ
แล้วก็ใส่
คุณจะทำต้มยำกุ้งแล้วหม้อคุณอยู่ไหนอะ หม้อต้มคุณอยู่ไหนคะ
ไม่มี
นู่นน่ะอยู่ข้างหลังนู่นน่ะหม้อต้มอะเห็นไหมกาน้ำอะเอาไปเอามาต้มเลยปะ
ไม่รู้
<laughs> เออแล้วหม้อต้มคุณอยู่ไหนคะคุณจะทำต้มยำกุ้งคุณมีแต่จานใส่แต่คุณไม่มีหม้อเลยค่ะ <laughs>
เดี๋ยวนะน็อตฉันหายไปไหนล่ะ เออก็ โอ้ย นี่
นี่ไงหม้อ
โอเค จริงเหรอ
สมมติเป็นหม้อ
สมสมมุติว่าเป็นหม้อนะ
จริง
สมมติว่าเป็นหม้อ
ใช่
เอาลงต้มเลย
สมมติ ว่า
เอาลงต้มอ๋อเอาลงต้ม
จะ
หม้อหม้อหรือเตาแก๊สกันแน่
หม้อไง
เอาเหรอโอเค หม้อก็หม้อดิ เอาลงต้ม
อู้ ลืมมันนี้ไป
โอ้โหโอ้โหล้นหม้อละคุณ
อู้
ล้นหม้อ <laughs>
เดี๋ยว เอาคนนี้มาเป็นหม้อ
เป็น
เอานี้มาเป็นหม้อ นี่เอานี้มาเป็นหม้อดิ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำใหญ่ๆให้
นี่เหรอหม้อเนี่ย หม้อโคตรใหญ่เลย
<laughs> ก็เอานั้นแหละเป็นหม้อ
เฮ้ย โคตรใหญ่เลย
เอามีดบาดมือแล้ว
เอาก็ได้ มันไม่คม
<laughs> ลูกค้ารอนานแล้วนะคุณเมื่อไหร่จะได้กินเนี่ยต้มยำกุ้งเนี่ยเสร็จหรือยังคะ
ลูกค้ารอนานแล้วนี่โฟกโฟกเป็นลูกค้าก็ได้สมมติ
<laughs> เอออ่ะโฟกเป็นลูกค้า
เมื่อไหร่จะได้กินเนี่ย
โอ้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 พ่อค้าทำอุปกรณ์ <laughs>
เมื่อไหร่จะได้
นี่ ใส่จ้า
อ้าวใส่จานให้เสิร์ฟให้ลูกค้าเลยค่ะเสิร์ฟให้ลูกค้าค่ะมีกุ้งหนึ่งตัวมีปลาด้วย อ่ะลูกค้าโอ้ แล้วของดิฉันล่ะคะคุณ คุณ
นี่ไงว่า
คุณเสิร์ฟหรือยังคะ
เบอร์เกอร์
คุณอ๋อคุณเสิร์ฟแต่ลูกค้าโฟกเหรอ หมดแล้ว หมดแล้วแล้วคุณก็ต้อง
หมดแล้ว
พอลูกค้ากินเสร็จใช่ไหมคุณก็ต้องเสิร์ฟผลไม้สิคะทีเนี้ย
หมดแล้ว
คุณคุณมีผลไม้เสิร์ฟไหม
เปรี้ยว เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยวเหรอ <laughs> คุณมีผลไม้เสิร์ฟลูกค้าไหมคะ
เปรี้ยวเปรี้ยว
นั่นไงสตรอเบอรี่กับองุ่นไงคะคุณก็เสิร์ฟ
ขอ เอาแตงโม
แตงโมก็มีเสิร์ฟลูกค้าเลย
เอาองุ่น
อ๋อลูกค้า
ขโมยดีกว่าไปแล้ว
ลูกค้ากินเองแล้ว
เฮ้ย
<laughs> ลูกค้ากินเองแล้ว
กินดีกว่า
ไปฟ้องตำรวจนะ
<laughs>
ฟ้องตำรวจ
ตะลึดตะลึดอะไร ตำรวจมาแล้ว <laughs> แน่ ไม่เอาดิ จับโจรเลย <laughs> โจรกินไม่สนใจเลย
เอาสิ
<laughs>
ตูม
จบแล้ว
อร่อย
หมดแล้วครับประกอบประกอบใหม่
ไปไป
คราวนี้โฟขอเป็นเชฟ